ว้ายดิฉันเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเล่น The Sims กัน และเคยทำแมคแอนชีสกันไหมคะ แมคแอนชีสหรือมักกะโรนีซอสชีสเคยสงสัยกันหรือเปล่าว่ารสชาตินั้นเป็นยังไง งั้นวันนี้เราจะมาทำแมคแอนชีสตามตำราอาหารของ The Sims กัน เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบตามหนังสือให้พร้อม อันดับแรกเลยเรามาขูดชีสให้เป็นฝอยๆก่อน ขูดลงไปเรื่อยๆนะคะ ขูดแรงๆค่ะ เหมือนตอนไปขูดเท้าที่ร้านเสริมสวยนะคะ นี่ค่ะเราจะได้ชีสฝอยๆแบบนี้นะคะอ่ะเก็บไว้ก่อน เรามาจัดการกับเส้นมักกะโรนีกันก่อนนะคะนำเส้นมักกะโรนีลงไปในเตา แล้วก็เติมน้ำตามลงไป ต้มเส้นมักกะโรนีให้สุกด้วยไฟแรงสูง ระหว่างรอเรามาทำส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะ เทนมลงไปในถ้วยเลยค่ะ ตามด้วยตอกไข่ไก่สดลงไป และโรยผงมัสตาร์ดลงไปด้วย และก็เริ่มตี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 ให้เข้ากันนะคะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดูเหมือนว่าเส้นมักกะโรนีของเราจะได้ที่แล้วนะคะคุณพวกเธอ เราจะมาเอาเส้นมักกะโรนีแยกออกจากน้ำ จากนั้นนำเส้นมักกะโรนีมาลงที่เตาอีกรอบหนึ่ง ใส่เนยลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำนมสดกับไข่ที่เราผสมไว้เทลงไป คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คลุกเคล้าจนเริ่มขึ้นหนืดแบบนี้ ใส่ชีสฝอยโปะเข้าไปแล้วก็คั่วต่อไป เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟมักกะโรนีซอสชีสหรือเรียกว่าแมคแอนชีสอุ๊ย เหมือน The Sims เลยลองชิมซิอ้ายตายแล้วค่ะคุณพระเธอก็ดีอยู่นะนี้